สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องของหนูแหม่มนะคะ
เรื่อง อยู่
บ้านหมู่บ้านสิพัฒนาธานีสาย 2นี่สภาพห้องนะ
เรื่องไหมเนี่ยตอนนี้ไม่อยู่เอาไว้ขาย ดีเจมึงเกินไปแล้ว
สภาพห้อง
นี่ก็แบน
แบรนด์แต่ แบรนด์เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาไปแบรนด์
นะคะ
ไป
สภาพห้องนะคะ
สภาพ ถ้าขายได้เราก็ต้องมานั่งใส่กระถุง
ตอนนี้ เราครอบครัวเราจะกำลังทำอะไรเอ่ย
ดีเจ มานี่มานี่มานี่ มานี่
กำลังคัดเสื้อผ้าค่ะ คัดออกที่ไม่ได้ใส่ละไม่ได้ใส่แบบนานมากแล้ว แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ใส่แล้ว แล้วก็คัดออกไป
ไปจากเอาไปบริจาคค่ะ
เหรอ เราไปขายก่อนแล้ว
บริจาคบ้าน คุณเสือ
เอาไปขายก่อนแล้วเงินส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญ
ให้คุณยายใส่ซีทู โอ้ของเชื่อกูไม่เชื่อ
ไม่จริง
นี่คือจริงๆนี่คือแหมผู้ชายเราไม่ทำบุญเราผู้ชายเราต้องเอาของเขามา
ทำบุญให้ผู้ชาย
ให้เขาทำบุญกับเราไม่ใช่เราทำบุญกับเขา
เจ๊ ซีเจปิดพัดลมให้ป้านอนหน่อยเร็ว
อันนี้คือลูกชายค่ะ ซีเจ อันเดียว
ซีเจปิดพัดลมให้ป้าหน่อย
อ้ายหล่อมาก
บ๊ายบาย
โอ้ปวดแค่นั้นใส่
ค่ะนี่คือเสื้อผ้าที่เขามาแล้วก็ในตู้ยังพอเหลือบ้าง ยังพอมีให้ใส่ปิดนุ่งปิดนี่บ้าง
ปิดพัดลมหนาว
อันนี้นะคะ
เฮ้ยหนาวอ่ะปิดพัดลมมา
อันนี้ก็คือกระเป๋ามือสองก็
โอ้โหใช้ส้นตีนปิดด้วย
ไม่ใช่กระเป๋ามือสองคือเราจะไปขาย
ลืมแม่ง
เอาแล้วทำไมเอาไว้เป็นกองนั้นนะ
มือสองกระเป๋า
อีลูกมึงไงลูกเยี่ยมน่ะ
เครื่อง อ c เซสซอรี่นะคะอยากจะขอนำเสนอว่าห้องของดิฉันนะคะมีแต่หัวเตียงค่ะ
ใช้ส้นตีนปิด กูบอกให้ปิดพัดลม นี่ฉันบอก
ไม่มีเตียง
อี
มีแต่หัวค่ะชอบ
มีแต่หัว
กูบอกให้ลูกมึงอ่ะ
หัว จริงเนาะ
ชอบหัวค่ะ
เก่งเนาะนี่ไงหลานช่วยอยู่เห็นปะนี่หลานช่วยอยู่
นี่ค่ะ ไหน นี่นะคะสภาพ คุณแม่บอกว่าควรจะไปขายบ้างอะไรบ้างหรือไปบริจาคบ้าง เพราะว่า
เฮ้ยหัวล้านอะ
มันเต็มตู้มันเล็กไงตู้มันไม่พอใส่นี่ ขายที่ไหนลูก
ตลาด
พรุ่งนี้ไปขายด้วยกันไหม เอาไหมคะสีสวยนั้นเลยอาโชว์สักตัวสิเผื่อมีคนสนใจได้ follow Instagram อโบ
กระโปรงก็ได้
อันนี้ก็กระโปรงนะคะ กระโปรงของ
มีหลายแบบอะหลายสตอรี่
แบรนด์เนม
Jasper
สปอร์ เฮ้ยน่ารักจริงใส่สั้นๆ
ใส่ได้แค่ 2-3 ครั้งเอง
ปิดก้นนิดนิดหน่อยหน่อย
แล้วมีอีกไหม
นี่ไงมีอีกมีอีก
แล้วก็มี
นี่ของแบรนด์หลีค่ะ
อันนี้ก็เสื้ออันนี้เขาเสื้อของ Forever
โอ้แบรนด์สภาพนี้ก็ เป็นเบลอแล้วล่ะค่ะ
บ้า
นี่ อันนี้เสื้อของ Forever
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอีควาย
แล้ว
อันนี้เสื้อของมีหลายยี่ห้อนะคะมีหลายแบรนด์แล้วแต่ชอบอย่างเงี้ย
อุ้ยมีคงอีควาย
มันเป็นทรงนี้เลยปัญญาอ่อนโง่
ถ้าเกิดใครอยู่แถวนี้นะ ใครอยู่แถวแถวสาย2นะคะแยกทศกัณฐ์หรือสาย3สาย4แล้วอยากมาซื้อนะคะเจอกันได้ที่ตลาดแยกทศกัณฐ์ตอนเช้านะคะ
ว่าของกู อีเหี้ย
ตี 5จนถึง9 โมงเช้าอยากจะบอกว่าของทุกตัวใหม่มาก
Socialcam Socialcam ด่ากัน
ไอ้เหี้ยตลาดนัดเลยเราไปขายของตลาดนัดไม่ใช่เจ้าของแบรนด์
แล้วถ้าเกิดจะเหลือจากการขายแล้วเดี๋ยวหนูจะมาส่ง มาอัพลงอินสตาแกรมให้เผื่อบางคนอยากได้เนาะ
มีน้ำลายน้องเจอ่ะ
ไปละ ขายดีขายดี
แหกนี้
<laughs>
ลืมลืมลืม
เอาไว้
ขายดีขายดีเก็บตังค์กลับบ้าน
ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวจะอัพตอนขายของให้ดูไหมขำๆ ไปแล้วค่ะ ใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวจะลงโซเชียลไม่ใช่ ใครอยากได้เมนใต้วิดีโอนะ
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเ
เอ้ย
ทำเป็นด้านล่าง
เดี๋ยวจะลงถ่ายรูปลงอินสตาแกรมให้โอเคบ๊ายบาย มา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  นอนคนเดียวเหงาอ่ะ
บาย เหงาอะไรเห็นผู้ชายมาหาทุกวัน
ดูดิ ไอ้บูแล้วคนอื่นเขาเชื่อมึงเหรอวะและอย่าไปเชื่อมัน
ผู้ชายคนนี้มาหาทุกวันเลย
นี่ไงผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้
แฮ่
โอปังกันน้ำสับ
อุบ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 โอ้ย
ผู้ชายคนนี้
ไอ้จริงโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเละเลย
น้องเจไม่เอาลูกไม่เอาลูกลูก
โอ้
พอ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 
ย ตัว ไปละ มา
เดี๋ยวผู้ชายทำร้ายร่าง